โตในบ่อน เกิดในคุก เฝ้าแม่ติดคุกไปเลย
เดี๋ยวนะพวกมึงเอาอะไรมาพูดกันเนี่ยวันเนี้ยกูเหนื่อย
เอ้า
กูอยากระบายด้วย วันนี้กูอยากระบาย
แล้วกูรอดครับรอ
ใคร
บอกแล้วมันจะมีใครไหวกับแจ็ควะ
เมื่อกี้กูเห็นแวบๆว่ามัน
จะมีใครไหวกับแจ็ควะ
ถ่ายกล้อง มึงว่าใคร มึงว่ามันปัญญาอ่อนปัญญาเอ๋อไหม คนมันถืออะ
ลูกน้องคน
ฮะ
ไม่โหดขนาดนี้
ปัญญาอ่อนปัญญาเอ๋อไหม
ทุกวันนี้
เชื่อว่า
ปัญญาอ่อนปัญญาลมจริงนะ
อ๋อติดอยู่นี่
เดี๋ยวพี่โชว์เองน้องชายเองขับรถพี่ไว้
โอเคเองอะล็อกเตรียมล็อก
เองโชว์ไว้เองโชว์ไว้ เดี๋ยวโชว์ให้ดูชัด โตในบ่อน เกิดในคุก เฝ้าแม่ติดคุกไปเลย ฮัลโหลครับ
ไหน
โอ้ย กูแตก
โอ้ย
เอา กูแตกลำดวนกูแตก
ไหน
หมดอาหารแล้วครับ
กูอยู่กับพื้นกูจูบพื้นอยู่
ขอพูดหน่อย ขอพูด
เปิดตัว
ตลาด
ส่งกันไปได้เลย
ไอ้เหี้ยกูจะหลุดว่ะ
ถ้าเดินกูก็รู้แล้วไอ้เวร
ไม่ต้องปิดหรอกกูรู้แล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้าเดินมีอยู่คนเดียว
เดี๋ยวรบกวนเปิดใบหน้าให้ทุกท่านสาวๆได้เห็นหน่อยนะครับผม คุณผู้ชายฮะ
กูจะหลุดไปเหี้ย
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นนะฮะเรารู้จักเขาก่อนนะแล้วสู่ช่วงแรกของเราเลยนะ
กูจะหลุดไปเหี้ย
สาวๆครับสาวๆโสดของเราถ้าคุณคิดว่าผู้ชายคนนี้คือคนที่ใช่
แป๊บนึงครับ
แต่ถ้าอะไร
ครับเรียกรถตู้มาอยู่ใกล้ๆผมเลยผมกลับเลย
แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ
เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
อากาศเฮ้ยมีอะไรกันอ่ะ
กูทำอะไรของกูกูกดผิดโอ้ เจ็บนิ้ว กูกดผิด กูเป็นตั้งนานเชี่ยนี่ก็โทรมาจังเลยเด็กนรก มึงจะโทรมาทำไมไอ้แจ็ค
มีคนหลับอ่ะเตะให้หน่อยได้ไหม
เลขเชี่ยดิ
96ครับ
เออ
เดี๋ยวเรารอไปตีลิงกันนะ
ไอ้นะเพื่อน
โอเคพี่
เมื่อกี้ไปเยี่ยวมาว่าไง
เราที่
ไม่มีจริงแค่บอกว่าไปตีลิงแล้วต่อยกูเลยอ่ะโอ้ยชา
ไม่มีจริงมึงถ่ายไหมกูดูก่อน
เออกูไม่มีอ่ะเดี๋ยวกูถ่าย
มาก่อน
ต่อยพี่อีกเนาะน้องชาย
เอ้ยใครเวกกลับกูรัวๆเลยเวกกลับเวกกลับ
อย่าบอก
ไม่ใช่เอาไว้เจสดีกว่า
ยิ้มได้ครับคนดู ยิ้มผมก็แขนอยู่ ย้ำผมไปเยอะดิ
ไหนถ่ายมาก่อน ไอ้ที่นี่ตัดต่อมา นานขนาดนี้ เนี่ยมึงแคปปุ๊บส่งจบ
ไอ้มันต้องตัด
ไอ้เหี้ยหนีมาด้วยไอ้เหี้ยหนีมาละเวทไอ้เหี้ยหนีมาละ
โอ้
เรียกอะไร
362กูจะไปหลอกทำไมไม่มีคือไม่มีอยู่วะ หักหัวอีก
ไม่กูไม่ชอบเลขศูนย์ตรงเลขหลังกู
งั้นเอาของกินมาด้วย
ของกินหมดแล้วเพื่อน
เนเวอร์อยู่ไหนวะ
อีกหมัดเหรอคุณดู
ผมมาเห็นเปล่า
ผมทำได้ทุกอย่างอยู่เพื่อคนดู ดู
เดี๋ยวรอไปดูครับ
เดินไปขอดูใกล้ๆแต่ระวังแฟนเขาตีนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเราดูจากเราแหละ
อยู่ไม่นิ่งเลย หลังให้ก่อน เอาพี่ เส้นกระตุก
เฮ้ยน้องว่ามึงครั้งแรกก็ไม่น่าใช่อ่ะแล้วครั้งที่สองมึงก็มึงตั้งใจละ ทำไมมึงยิ้มทำไมมึงยิ้มทำไมเวท
พอใจหรือเปล่า เขาโกรธเราเราไปลงที่อยู่หรือเปล่า รับกรรมแทนไปนะ
รับได้แล้วถ้าน้องต่อยอ่ะ แล้วนี้รับมาเยอะละวันเนี้ย
พอแล้วครับผมอีกทีเดี๋ยวผมหน้าโดนแทนแล้วคราวนี้เขามีมีดไงผมมีหมัดอ่ะ
ชุดสูตรอ่ะ แล้วกระจายไม่ต้องเปลี่ยน บอกเพื่อนเราก่อนนึง เข้าบ้านไม่ได้ตลอดมันบุ้งไปบ้านอย่างเงี้ยในวอลก่อนโอเปลี่ยนอ่ะ
ผมว่าน่าจะแอบครับ
เอฟก็ต้องแอบอยู่แล้วมันไม่ใช่รถที่แบบขับหนีอ่ะ
ไอ้เคปูนอยู่ต่อนะ
มีส่วนลงท่อนะผมว่า
มีส่วนลงท่อด้วยครับ
อ๋อเหรอ ท่อไหนอะหลังสอนอเหรอ
เข้าบ้านไม่ได้อะ
เจอแล้ว stadium stadium stadium
โอเครับทราบ
ใช่เจอได้ไงวะ
ใครเจอ
มันเจอไอ้เค
เจอใคร
บอกเราอยู่ทาง stadium
นะเพราะว่าฮอ ต้องสแกนแล้วจอดอยู่กับที่ตรงนี้
ใช่เหรอ
เออ งงเลยอ่ะ
ได้เลย
เชื่อ
เจ๊เร็วๆเหินขึ้นไป ไอ้เจ๊
เอ้ยติดอุ้มเอ๋อแล้วเว้ย ติดอุ้มเอ๋อแล้วเว้ย
พี่ล้อลุงแตกหมดแล้ว
บัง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 ให้เขาไม่ชนเราเขาห้ามชนเราเว้ยบังเว้ย บังใหญ่เขาชนลุงเว้ย บังเว้ย บังบังบังเอ๊ะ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 โอ้ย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 ยิงคนเลยยิงคนเลยอะครับยิงคนเลยอะครับ
ล้อแตกหมดเลยตาย
ยิงเลยครับ
ตาย
เฮ้ยยิงคนเลยอะโอ้ไม่เฟี้ยวเลยอะ แต่เราไม่เฟี้ยวเลยอะ
อ้าวตายเฉย
ตายเลย
ตายเฉยเลย
จุดจบเด็กแว้น จุดจบเด็กแว้น
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยพี่ตีกูแข็ง เฮ้ย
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 เอาว่ะ
สั่นทั้งตัวเลย
ไม่มีใครยอมใครอะจังหวะเนี้ย เฮ้ย
มาดิวะ มาดิ มึงมาดิ
หัวสั่น กูหลุดตอนที่คนพูดตัวสั่นทั้งตัว อยากหลุด
มึงไม่รู้กูรัวขนาดไหนอ่ะมึงไม่ทางรู้หรอยเดินลก
เดี๋ยวนี้ไม่พูดแล้วผมนั่งขำเลยเมื่อกี้ เอาดิเอาใหม่เอาใหม่ปะผมจะถอดหูฟังแล้วทั้งนั้นอ่ะไอ้กอนมันปั่นน่ะเอาใหม่ดิวะดิ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พี่นิ้วพี่
สั่นทั้งตัว
กูล้าหมดแล้วเนี่ย
กูหลุดซะเลยสั่นทั้งตัว
ไอ้บอยพูดสั่นทั้งตัว
กูสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยอ่ะ กูไล่เอาตัวว่าจะกูเจอมึงกูกดตั้งแต่นิ้วก้อยอ่ะยันนิ้วชี้สุดท้ายอ่ะ เพื่อไม่ให้นิ้วมันล้ามันก็จะลงว่า